สวัสดีครับ หัวข้อที่ผมจะบรรยายแต่วันนี้นะครับเป็นหัวข้อที่หลายคนข้องใจมาก เจอบ่อยด้วยคำถามนี้คำถามที่ว่าก็คือนี่ครับ พระเจ้าเนี่ยทรงทราบล่วงหน้าไหม ว่ามนุษย์ที่พระองค์ทรงสร้างขึ้นมานั้นเนี่ยจะทำผิดต่อพระองค์ทราบหรือไม่ทราบ ในพระคริสตคัมภีร์พูดชัดเจนครับ พระเจ้าทราบ ล่วงหน้าว่ามนุษย์ที่พระองค์สร้างมานั้นจะต้องทำผิดต่อพระองค์ตอนนี้คำถามก็ตามมาแล้ว ในเมื่อพระองค์ทรงทราบล่วงหน้า รู้ว่ามนุษย์ที่พระองค์ทรงสร้างมันจะทำบาป แล้วทำไมจึงสร้างขึ้นมาอีก ยุ่งตายเลย ฮะทำไมพระองค์รู้ล่วงหน้าว่าจะทำผิดต่อพระองค์พระองค์ยังสร้างขึ้นมาอีก คำตอบของคำถามนี้ไม่ยากหรอกครับ คุณลองไปถามผู้หญิงที่กำลังตั้งครรภ์สิครับลองถามผู้หญิงตั้งครรภ์ถามงี้ครับ ลองถามผู้หญิงกำลังตั้งครรภ์ถามงี้บอกว่า คุณพอจะคาดคะเนได้ไหมว่าลูกที่อยู่ในครรภ์คุณเนี่ยเมื่อคลอดออกมาจะต้องทำผิดต่อคุณแม่เขาเขาอาจจะไม่เชื่อฟังคุณแม่ก็ได้เขาอาจจะเถียงคุณแม่ก็ได้บางทีหรืออาจจะทำให้คุณแม่ร้องไห้ก็ได้เป็นไปได้ไหม คุณแม่ก็จะตอบเลยครับเป็นไปได้ค่ะเป็นไปได้ไหมจะทำให้คุณแม่เนี่ยเสียใจหรือปวดหัวเฟ้อเปลี่ยนเป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้ค่ะ ผมก็ถามคุณแม่ครับในเมื่อคุณแม่รู้ดีว่าลูกที่คลอดออกมาต้องทำผิดต่อคุณแม่ทั้งหลายอย่างคุณแม่จะคลอดลูกคนนี้ออกมาทำไมครับ คุณแม่ที่ฉลาดตอบว่าไงรู้ไหมครับ คุณคะ ดิฉันทราบดีว่าลูกที่ดิฉันจะคลอดออกมาเนี่ยจะต้องทำผิดต่อดิฉัน แต่ดิฉันเป็นคุณแม่คุณแม่ก็พร้อมจะให้อภัยลูกขอเพียงแต่ลูกทำไมครับมาขอโทษ แม่ก็พร้อมจะให้อภัยและยกโทษให้กับลูกอย่างแน่นอนครับเช่นเดียวกันครับพระเจ้าทรงทราบล่วงหน้าว่ามนุษย์ที่พระองค์ทรงสร้างมานั้นจะต้องทำผิดบาปต่อพระองค์ แต่พระองค์ก็พร้อมจะให้อภัยครับแต่การให้อภัยพระองค์เนี่ยฟรีๆไม่ได้ บาปจะต้องมีการลงโทษดังนั้นพระองค์จึงกำหนดวิธีทางรอด ไม่ใช่หาทางรอดนะครับกำหนดวิธีทางรอดก่อนที่จะสร้างมนุษย์ขึ้นมาอีกเพราะพระองค์ทราบดีว่ามนุษย์จะต้องทำบาป ดังนั้นพระองค์จึงกำหนดวิธีทางรอดเพื่อจะช่วยมนุษย์ให้รอดการกำหนดนั้นขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่ตรงนี้ครับ เพราะว่าการพิพากษาของพระเจ้าเนี่ยยุติธรรม ยุติธรรมก็คือติดเงินใช้เงินติดทองใช้ทองมนุษย์ทำบาปด้วยร่างกายถ้ามนุษย์พ้นหนี้บาปได้หรือใช้หนี้บาปได้จะต้องมีร่างกายหนึ่งที่ไม่มีความบาปเลย มาตายแทนมนุษย์ มองไปมองมาครับมีใครล่ะครับที่ไม่เคยทำบาป ผมรักคุณเหลือเกินผมอยากจะตายแทนคุณก็ไม่ได้บาปผมก็เต็มชีวิตในเมื่อไม่มีมนุษย์คนหนึ่งคนใดสามารถตายแทนกันได้ เมื่อ 2,000 ปีที่แล้วพระเจ้าจึงส่งชายคนหนึ่งเข้ามาในโลกครับชายคนนี้มีชื่อว่าพระเยซูคริสต์พระองค์เข้ามาในโลกนี้เพื่อจะตายแทนบาปแทนมวลมนุษย์นี่แหละครับคือความรอดที่พระเจ้าทรงกำหนดและจัดเตรียมไว้ก่อนที่พระองค์จะทรงสร้างมนุษย์ทุกคนอยู่ที่มนุษย์คนนั้นเนี่ยจะหันกลับมารับเอาความรอดที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้หรือเปล่านะขอพระเจ้าเมตตาให้ท่านผู้ฟังนะครับมีโอกาสตัดสินใจและรู้จักองค์พระเยซูคริสต์องค์นี้ที่รักคุณและยอมตายแทนบาปแทนคุณบนไม้กางเขนมารู้จักพระเจ้าองค์นี้ด้วยกันนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
Soul Food Radio.